ไม่มีลูกหลานสืบต่อกิจการ ธุรกิจกงสีไม่มีคนรับช่วงต่อ ให้จัดฮวงจุ้ยบริษัทของคุณ จัดบ้านของคุณแบบนี้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือธาตุดิน ธาตุดินที่เป็นดินภูเขาดินที่ราบสูง หากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาของวัน ก็คือช่วงตี 1จนถึงตี 5ทิศนี้เป็นพลังลอยต่อจากกลางคืนไปสู่ตอนเช้า เป็นพลังลอยต่อจากความมืดไปสู่ความสว่าง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงสรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตออกจากความมืดมนทิศนี้ของบริษัททิศนี้ของบ้านอย่าปล่อยให้มืดมืดลกลกดำดำจัดฮวงจุ้ยนะคะ เสริมทิศด้วยสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีครีม สีอิฐ สีแทน ใส่โคมไฟหินเกลือก็ได้ใส่หลอดไฟทิศนี้เป็นสีเหลืองนวลๆอ่อนๆจัดฮวงจุ้ยทิศนี้ให้ได้1 ใน 3 ของส่วนพื้นที่ของบริษัทหรือบ้านก็จะดีมาก จะช่วยให้มีลูกหลานสืบต่อกิจการ ธุรกิจกงสีที่มีมานานนะคะ เราก็อยากให้มีสืบต่อใช่ไหมคะ เพราะว่าทิศนี้เป็นช่วงเวลาของรอยต่อ ทิศนี้หากแข็งแรงแข็งแกร่งก็จะช่วยให้คุณมีลูกหลานสืบต่อกิจการ ธุรกิจกงสีที่เรามีมานานก็จะมีคนรับช่วงต่อ หากมีคำถามเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยแบบนี้ อย่าลืมใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปของช่องครูรัญญาไว้แล้วครูรัญญาจะมาตอบคำถามให้คุณ อย่าลืมติดตามช่องครูรัญญาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ